มาครับ Shopee Candy ด่านที่หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบนะครับผมหกสิบสี่บล็อกใสกับสิบเจ็ด
อ้าวหนูกลัวหนูใส่ไม่ได้ไม่ได้หนูเนี่ยใส่คิดบรรทัดหนูจะได้รู้ว่า
บล็อกเด็กน้อยที่ต้องทำลายให้มา ยี่สิบเอ็ด move นะครับด่านนี้
เออ สี่
จะรวดมาก่อนเลย
แปดคูณ เออแปดคูณหนึ่ง
จะรวดอีกหนึ่งลูก
อ่าใส่ตรงไหนเลขแปดใส่ตรงไหนเราต้องใส่เลขอะไรก่อนนี่หนู
เพิ่มจำนวน candy ก่อนนะครับ move ไหนที่
ไหนย้อนกลับไปดูอัน
ทำลาย
เราต้องใส่เลขอะไร
คุกกี้ได้ทำลาย บล็อกเด็กน้อยได้ จัด move นั้นก่อนนะครับ
x คูณสองได้เท่าไหร่
กงจักรหลักสีมา
ตอนนี้มีเลขอะไรอยู่ ตอนนี้มีเลขอะไรกับเลขสิบสี่มีเลขอะไรเพิ่มไหม
เดี๋ยวนะครับ มองหาไอเทมพิเศษก่อน
ครูสอนยังไงวะเนี่ย ครูสอนยังไงเนี่ย ครูไม่ได้สอนหรอกครูทำกันบ้านได้ยังไงล่ะลูก อ้าวพี่เฟซตั้งใจฟังป้านะตั้งใจฟังป้า คิดไปด้วยนะไม่ใช่มัวแต่
กงจักรหลักสีอีกหนึ่งลูกนะครับ
แปด
ปล่อยบึมนะครับผมอื้อหือ
รักรักอะไร
เรียบร้อยเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
หน่วยสิบร้อยพันรู้จักไหม
ผ่านชิวๆนะครับ มา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม